สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ G-News นะครับผม รายการเกม ข่าวเกมนะครับสำหรับคอเกมเมอร์นะครับที่อยากจะรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกมออนไลน์เกมออฟไลน์นะครับในประเทศของเราหรือว่าเอ่อเซิร์ฟเวอร์เมืองนอกนะครับอินเตอร์นะครับก็จะนำมาให้ทุกๆท่านได้รับเสิร์ฟกันนะครับว่า มีเกมอะไรใหม่ๆมาในช่วงนี้บ้างนะครับในช่วงวันนี้นะครับตาม วันของคลิปนะครับซึ่ง ก็อาจจะเป็นประมาณว่าไลฟ์แต่อัดไว้แล้วนะครับประมาณนั้นรายการก็จะมี ช่วงของรายการนะครับในแต่ละวันก็สามารถติดตามได้ในท้ายรายการนะครับก็จะมีแผนผังโปรแกรมรายการมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับเราก็ จะพูดถึงเกมอะไรกันเอ่ยก็ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีเกมอะไรมาบ้างนะครับในวันนี้นะครับ ก็สามารถไปรับชมกับข่าวแรกได้เลยนะครับผม ครับ สำหรับข่าวแรกนะครับสิ้นสุดการรอคอยเกมออนไลน์อย่าง ที เอส สาม Saga นะครับผม เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Turn Based นะครับเผยนะครับ กำหนดการทดสอบช่วง Close Beta แบบไม่ต้องใช้ เอ ซี นะครับเปิดเซิร์ฟเวอร์ร่วมสร้างตำนานพร้อมกันวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือปีนี้นี่เองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทุกๆคนรอคอยการกลับมาของเกมออนไลน์ระดับตำนานอย่าง ที เอส สาม Saga กันมานานนะครับ ส่วนในช่วงนี้เราก็จะบอกเอ่อ กำหนดการต่างๆในช่วงทดสอบ Close Beta Test ให้ เพื่อนๆทุกๆคนได้รับรู้กันนะครับซึ่งกำหนดการทดสอบช่วง Close Beta ของเกม ที เอส สาม Saga เนี่ยนะครับก็ จะมี ช่วงกำหนดการทั้งสามอันนะครับได้แก่เอ่อช่วงเวลา Close Beta นะครับเปิดให้ทดสอบวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองโมงนะครับปิดการทดสอบนะครับวันที่ หก ธันวาคม เวลา สิบโมงนะครับ สิบนาฬิกา แล้วก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ทุกวันนะครับช่วง Close Beta นะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ แล้วก็กำหนดการเปิดให้ลงทะเบียนสมัคร ไอ ดี เกมหรือว่าดาวน์โหลด Client นะครับ ดาวน์โหลดเกมนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลาบ่ายสองโมงนะครับแล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนสมัคร ไอ ดี เกมวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเวลาบ่ายสองโมงเช่นกันนะครับซึ่งระบบต่างๆที่จะเปิดใน ช่วง Closed Beta นี้นะครับ ก็จะเปิดจำนวนหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ซาลาเปานะฮะ โอ้เซิร์ฟเวอร์น่ากินนะเนี่ย <laughs> จำนวนสอง Channel นะครับ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนผู้เข้าทดสอบนะครับหนึ่ง ไอ ดี จะสามารถสร้างตัวละครได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ เลเวลสูงสุดที่เปิดให้เล่นในช่วง Closed Beta ก็คือเลเวลห้าสิบ โอ้ยังมากกว่า Elsword นะครับ อาชีพที่เปิดให้ทดสอบมี สิบเอ็ด อาชีพนะครับ ก็ไปติดตามกันที่เว็บไซต์ของเอ่อ ที เอส สาม Saga ได้นะครับ แล้วก็แผนที่ที่เปิดในช่วง Closed Beta นะครับ ก็จะมีแผนที่ให้นะครับ แล้วก็กิจกรรมช่วง Closed Beta นะครับ ก็จะนำกิจกรรมมากมายในช่วง Closed Beta นะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆร่วมทดสอบจนถึงระดับที่กำหนดตามกิจกรรมนะครับ ก็จะได้ไอเทมเป็นรางวัลตอบแทนในช่วง Open Beta นะครับ ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมก็จะอยู่ด้านล่าง description นะครับ ผมก็จะวางไว้ให้นะครับ แปะไว้ แปะไว้ โอเค แล้วก็เกมออนไลน์ใหม่อย่างเอ่อ ที เอส สาม Saga เนี่ย เป็นเกมสไตล์เอ่อน่ารักน่ารักนะครับ สร้างความสนุกนะครับ ในซีรีส์ ที เอส สาม ออนไลน์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่เกมเมอร์ชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ จุดเด่นของเกมอยู่ที่ระบบการต่อสู้ Turn Based นะครับ พร้อมท่วงท่าการโจมตีที่น่ารักนะครับ แบบว่า skill ก็โอเคใช้ได้นะครับ ตัวละครผมว่าเหมือนเอ่อดาโกนิก้านะครับ ก็ก็แฝงความตลกสนุกสนานนะครับ จนได้รับเป็นที่นิยมจากเหล่าเกมเมอร์ที่ชื่นชอบระบบเกมแนวนี้นะครับผม ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมเว็บไซต์หลักของเอ่อเกม ที เอส สาม Saga ได้ที่ description นะครับ หรือว่าผมบอกตอนนี้เลยก็ได้ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส สาม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แน่นอนครับ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช อยู่แล้วนะครับ โอเค และติดตามข่าวสารและกิจกรรมผ่านแฟนเพจนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ที เอส สาม Saga นะครับ ถ้าตามไม่ทันก็ดูที่ด้านล่าง description ได้เลยนะครับผมสำหรับข่าวต่อไปจะเป็นข่าวอะไรเราไปรับชมกันเลยนะครับผม ครับสำหรับข่าวต่อไปนี้นะครับก็สิ้นสุดการรอคอยเกมอย่าง Digimon Master Online นะครับ ช่วง Open Beta นั่นเองนะครับ ซึ่งกำหนดการเปิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เปิดให้บริการโดยบริษัท Valove นะครับ ให้แฟนๆเกมเมอร์ได้สัมผัสเกมออนไลน์ชื่อก้องโลกจากทีวีแอนิเมชันชื่อดังนะครับ Digimon Master Online กันได้แล้ววันนี้นะครับ พร้อมกิจกรรมต้อนรับช่วง Open Beta และอัปเดตเพียบทั้งละครใหม่ Digimon Partner แล้วก็แผนที่ใหม่และ Quest Item นะครับ ซึ่งกิจกรรมต้อนรับ Open Beta ยิ่งออนยิ่งรับไอเทมนะครับ ก็ว่ากันได้นะครับ ซึ่ง Level Up กับ Digimon Partner นะครับ นี่คือกิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่สามก็จะเป็น ซื้อดิจิธรรมะนะครับ แถม Random Box Rare Item มันคืออะไรเอ่ย นะครับ ถ้า สนใจอยากจะไปลองดูว่า เอ๊ะ อะไรวะ ไม่เข้าใจเว้ย แล้ว บางคนก็ไม่เคยได้ดูดิจิมอนนะครับ หรือบางคนก็ดูจนแบบว่า เขาเรียกเป็นแฟนพันธุ์แท้ไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ถ้าสนใจนะครับ เกม Digimon Master Online นะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครและดาวน์โหลดตัวเกมกันที่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอ็ม ดอท วี เพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าตามด้านล่าง description นะครับผม สำหรับข่าวต่อไปนะครับ จะเป็นข่าวอะไรก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับผม ครับสำหรับข่าวต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ Marvel นะครับ Marvel กลายเป็น เกมแนว โมบ้า ไปซะแล้วนะครับ ซึ่งทาง ดิสนีย์ นะครับ เตรียมพัฒนา Marvel เอ่อ มาลงต่อยตีในสนามรบเกมเกมแนว โมบ้า นะครับ ซึ่งเหล่าสาวกเกมแนว โมบ้า หรือว่า Marvel นะครับ ก็ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่า ดิสนีย์ นะครับ เจ้าพ่อแห่งวงการการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ซื้อแพ็กเกจเหมารวมของ Star Wars ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าแอนิเมชันหรือว่าแม้แต่ส่วนของลิขสิทธิ์เกมทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ด้วยจำนวนเงินรวมกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ ก็แปลเป็นเงินไทยก็คูณด้วยเอ่อสามสิบห้านะฮะ รู้สึกจะใช่นะ สามสิบห้าแหละนะครับ ซึ่งสงสัยงานนี้นะครับ พี่จอร์จลูคัสของเรานะครับ คงอยากเห็นเงินก้อนโตไปใช้สบายๆในช่วงเกษียณอายุของตัวเองนะครับ ถึงได้ตัดสินใจขายกิจการรวมทั้ง Star Wars ของตนเองที่ให้กับ ดิสนีย์รับช่วงต่อนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าดิสนีย์จะต้องหมดเงินไปจำนวนมหาศาลนะครับ แต่ก็ใช่ว่า เจ้าพ่อแห่งวงการแอนิเมชันรายนี้จะหมดเงินถึง หมดถุงถังนะฮะกันไปง่ายๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งมีข่าวเล่ามาว่านะครับดิสนีย์จัดการเซ็นสัญญากับทีมนักพัฒนาสายเลือดเกาหลีอย่าง Smilegate นะครับ หรืออีกนามหนึ่งว่าผู้สร้างเกม Crossfire หรือว่าเกม เอฟ พี เอส ที่กำลังได้รับความนิยมในจีนนะครับ ให้เป็นผู้พัฒนาเกมจากตัวละครฮีโร่ทั้งหลายนะครับของ Marvel เป็นเกมออนไลน์แนว โมบ้า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเกมแนว โมบ้า นั้นเป็นอย่างไร ก็คือ เกมแนว .A All Star หรือว่าเกมแนว ฮอน นะครับ Hero of New World นะครับ ซึ่ง มีเป้าหมาย ไปที่การเจาะตลาดกลุ่มผู้เล่นในแถบเอเชียนะครับ โดยใช้ codename ของโปรเจกต์นี้ว่า โปรเจกต์ พี เค นะครับ คาดว่าแล้วเสร็จในปีที่เอ่อ สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ก็ สองพันสิบสอง ก็รอไปอีกประมาณ สอง ปีนะครับ ซึ่งถ้าแฟนๆ Marvel หรือแฟนๆ เกมแนว โมบ้า นะครับ ได้มาเห็นข่าวนี้ก็คงตาโตกันแน่ๆนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่น่าจะเป็นห่วงเสียเหลือเกินก็คือ ความปรับสมดุลในเกมให้เหมาะสม แล้วก็รวมไปถึง ต้องไม่เสียความรู้สึกนะครับ ในฐานะของฮีโร่จากการ์ตูนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการบ้านของทีมพัฒนาที่ต้องปรับให้ลงตัวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ออนไลน์ที่น่าจับตาดูเลยทีเดียวนะครับ เพราะในฐานะของ fanboy Marvel คนหนึ่งนะครับ ผมก็มีความฝันว่า เออ เดี๋ยวก็จะเอาแบบ พวกฮีโร่อะไรพวกนี้นะครับ มา versus กันมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะฮะ มา last shot นะ อันนั้น ต้องคุยลึกกับ Hard Rocker นะครับ Hard Rocker เขาเก่งเรื่อง last shot นะฮะ โอเคครับ สำหรับข่าวต่อไปนั้นจะเป็นอะไรเราก็ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ครับ สำหรับเอ่อ ข่าวสุดท้ายของรายการนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่กันที่ เกม Transformer Universe นะครับ เกมออนไลน์บนเว็บแจ่มๆนะครับ เปิดให้รับสมัครช่วงทดสอบนะครับ ซึ่ง หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามีคนพัฒนาเกมออนไลน์ อย่างเกม Transformers Universe นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มี เอ่อความคืบหน้าความคืบหน้านะครับ มานำเสนอนะครับ แต่ก็ใช่ว่าเกมนี้จะเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีการอัปเดตสดๆร้อนๆจากทาง Jack X นะครับ ผู้พัฒนา เกมให้ผู้เล่นได้สมัครกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเกม Transformers นะครับ ก็อย่าลืมลองเข้าไปสมัครกันดูนะครับ เผื่อว่าอาจจะโชคดีเป็นผู้เข้าร่วมทดสอบก็เป็นได้นะครับ ซึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมออนไลน์อย่าง Transformer Universe ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ บางคนก็อาจจะเคยเล่นเคยรู้นะครับ ก็อาจจะบางคนก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับสำหรับเกม Transformer Universe นั้นเป็นผลงานการสร้างสรรค์จาก Jack X นะครับ หลายๆคนเห็นภาพแล้วก็อาจจะบอกว่ากราฟิกมันดูห่วยไปหรือเปล่าอ่ะ ฮะสำหรับเกมสมัยนี้แต่ขอบอกนะครับว่าที่ท่านเห็นนั้นหาใช่เกม Client Base นะครับ แต่อย่างใด แต่นี่คือเกมเล่นบนเว็บเบราว์เซอร์เกมนะครับผม ก็เราสามารถเลือกเล่นเป็นหนึ่งในสองของกองกำลังระหว่าง Autobot หรือว่า เอ่อ Decepticon นะครับ ในช่วงแรกนี้ตัวละครที่เราสามารถเลือกได้ก็จะมีอยู่น้อยนิดนะครับ แต่เมื่อถึงช่วงให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็น่าจะมีตัวละครที่เราได้พบเจอในภาพยนตร์อย่างตัวที่แปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นยังมีระบบพิเศษที่มีขึ้นเพื่อเอาใจ fanboy Transformers นะครับ โดยเฉพาะนั้นก็คือระบบ Toy Box นะครับ ที่คุณสามารถเก็บบรรดาหุ่นทั้งฝั่ง Autobot แล้วก็ Decepticon นะครับ ไว้สะสมใน Toy Box นะครับของคุณนะฮะ แล้วก็ แต่สะสมแล้วจะทำอะไรได้หรือเปล่า อันนั้นยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ ซึ่ง สามารถอ่านรายละเอียดอื่นๆของเกม Transformer Universe นะครับ ก็ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรานส์ฟอร์เมอร์สยูนิเวิร์ส ดอท คอม นะครับ ซึ่ง ถ้าใครตามไม่ทันก็อยู่ในด้านล่าง description นี้นี่เองนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเปิดช่วงทดสอบให้เล่นในปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็ปีหน้านี้เองนะครับ อดใจรอกันหน่อยนะครับ บางคนก็จะเป็นสาวกของ Transformer ก็อยากจะเล่นนะครับ ซึ่ง เร็วๆนี้นะครับ ก็จะถึงปีใหม่แล้วเราก็อาจจะได้เล่นกันนะครับ แต่ยังไม่มี การเปิดเผยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แค่นี้เองนะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ หมดเอ้ย หมดเวลาลงแล้ว เออ หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับ รายการ G-News นะครับผม พบกับผมใหม่ได้ที่เอ่อ Channel YouTube นะครับ เอ่อ Epic Gamer Review นะครับผม ซึ่ง ก็จะมีกำหนดการไว้นะครับในช่วงท้ายของรายการนี้เองนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워.